ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของลูกแก้ววันนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ หก ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด หกสาม หกแปด สามแปด และชุดสี่ตัว สาม แปด เจ็ด หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ